The Power of duramax เครื่องยนต์ที่คุณเห็นอยู่ตรงนี้ ออกแบบและสร้างขึ้นจากการระดมมันสมองของวิศวกรผู้เชี่ยวชาญในเครือ GM ทั่วโลก เพื่อให้ได้เครื่องยนต์ที่ดีที่สุด แรงที่สุด แข็งแกร่งและทนทานที่สุด แล้วคุณอยากรู้ไหมว่า เครื่องยนต์ duramax ที่ขึ้นชื่อว่าดีที่สุดนั้น มีคุณสมบัติพิเศษและเหนือกว่าเครื่องยนต์อื่น ๆ อย่างไร เราเจาะลึกให้คุณได้เห็นชัด ๆ ถึงพลังแห่งการขับเคลื่อนที่พิเศษสุดของเครื่องยนต์ duramax ที่อยู่ภายในรถกระบะเชฟวี่โคโลราโด ระบบ Common Rail แบบหัวฉีด Direct Injection ควบคุมและสั่งงานด้วยระบบคอมพิวเตอร์ โดยประมวลข้อมูลจากส่วนต่างๆ เช่น เซ็นเซอร์ของเพลาข้อเหวี่ยง ตำแหน่งคันเร่ง อุณหภูมิอากาศ เพื่อให้มีการสั่งจ่ายน้ำมันเชื้อเพลิงได้อย่างถูกต้อง แม่นยำ และต่อเนื่อง น้ำมันที่ถูกฉีดเข้าสู่ห้องเผาไหม้ จะมีลักษณะเป็นละอองฝอย เพิ่มประสิทธิภาพในการผสมกับไอดี ช่วยให้การเผาไหม้สมบูรณ์มากยิ่งขึ้น ส่งผลให้เครื่องยนต์มีสมรรถนะดีขึ้น แรงขึ้น ประหยัดน้ำมันได้มากขึ้น ระบบเทอร์โบแปรผัน เป็นเทคโนโลยีสั่งงานโดยสมองกลที่นำเอาไอดีเข้าห้องเผาไหม้ให้ได้มากขึ้นกว่าเดิม ซึ่งช่วยให้เครื่องยนต์มีแรงบิดและแรงม้าดีขึ้นตั้งแต่รอบต่ำ ไม่ต้องเร่งเครื่องยนต์ อัตราการเร่งเครื่องยนต์น้อยลงกว่าเดิม มลพิษก็น้อยลง แต่ช่วยประหยัดน้ำมันได้มากขึ้น เพลา balance shaft ระบบเพลาถ่วงดุลที่ช่วยเพิ่มความสมดุลให้เพลาข้อเหวี่ยง มีชาร์ปพิเศษที่ช่วยลดการสั่นกระเพื่อมของเครื่องยนต์ให้น้อยลง เสียงจึงเงียบขึ้น จังหวะการรับส่งของเพลาข้อต่อดีขึ้น จึงลดการสะท้านได้ดี ระบบ Double Overhead Camshaft ระบบการเปิดปิดวาล์วอลูมิเนียม 2 ชิ้น ที่แยกหน้าที่การทำงานอย่างเป็นอิสระในการปิดเปิดวาล์วรับไอดีและไอเสีย จึงระบายความร้อนได้ดี ไม่สะสมความร้อนทำให้เครื่องยนต์ทนทาน ใช้งานได้ยาวนานขึ้น ไส้กรองน้ำมันเครื่องพร้อมระบบหล่อเย็น เครื่องยนต์ duramax มีไส้กรองน้ำมันเครื่องแบบมีพอร์ตน้ำหล่อเย็น ลดอุณหภูมิของน้ำมันเครื่อง ไม่ให้เครื่องยนต์ต้องทำงานหนัก จึงยืดระยะการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง เครื่องยนต์ duramax ทุกเครื่องมีคุณสมบัติเป็นมาตรฐานเดียวกันทั่วโลก เอกลักษณ์เฉพาะเชฟวี่โคโลราโดเท่านั้น เพราะเราอยากเห็นคุณได้ขับรถกระบะด้วยเครื่องยนต์ duramax ที่มีพลังแห่งการขับเคลื่อนที่แรงกว่าใคร